กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหน ได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ศาลาพักใจปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอนะครับ ให้มานะครับ ปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอนะครับ ให้หลักหนึ่ง หลักสองหลักศูนย์หลักห้าหลักสามหลักเก้าหลักสี่ ให้หลักหนึ่งหลักสองหลักศูนย์หลักห้าหลักสามหลักเก้า หลักสี่นะครับเจ็ดตัวนี้ต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับศาลาพักใจปริญญาใจหัวใจเพื่อเธอนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ลูกแก้วหลั่นล้า ลูกแก้วหลั่นล้านะครับให้มานะครับท่านผู้ชม หกศูนย์ ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่เก้า หกศูนย์ ศูนย์เก้า สี่ศูนย์ สี่เก้า ชอบนะครับ ห้าสาม สามห้า ห้าสาม สามห้า นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลูกแก้วหลั่นล้านำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ สามตัวให้มานะครับ หนึ่งหกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง สี่เจ็ดหนึ่ง หนึ่งหกเจ็ด สองตัวนะครับ หกหนึ่ง หกห้า หกเจ็ด เจ็ดหนึ่ง ห้าสี่ เจ็ดสี่ นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับวิ่งลูดนะครับให้หลักหกหลักเจ็ดนะครับวิ่งลูดให้หลักหกหลักเจ็ดนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลมานะครับขอบคุณครับขอบคุณ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดนานาแอดนานานะครับงวดนี้ให้มานะครับเด่นบนนะครับเด่นบนนะครับแอดนานานะครับให้หลักสี่หลักห้าให้หลักสี่หลักห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดนานาแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชม ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเฮียนันเฮียนันนะครับตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวนะครับเฮียนันนะครับเก้า เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า เก้า เก้า ห้า นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเฮียนันนะครับ ยังอยู่กับเฮียนันนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สองตัวนะครับท่านผู้ชมให้เบิ้ลมานะครับเฮียนันนะครับตัวเดียวนะครับหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเฮียนันนะครับ สุดท้ายท้ายสุดนะครับโชคดีมีโชคนะครับมันหมานเฮงทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม หกเจ็ด รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกราบสวัสดีครับ